สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชั้นเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งนะครับ วันนี้ครูขอนำเสนอเรื่อง question words นะครับ question words คืออะไร เราก็แปลดูครับ question แปลว่าอะไรลูกคำถามใช่ไหมครับ ทีนี้ word คืออะไร words คือคำพูดหรือคำเฉยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นคำที่ใช้แต่งเป็นประโยคคำถาม บางครั้งครูก็เรียกว่า WH question ลูก เนื่องจากอะไร เนื่องจาก ไอ้คำถามแต่ละอันเนี่ย มันขึ้นต้นด้วยตัว WH ทั้งหมด ส่วนมากขึ้นต้นด้วยตัว WH นะครับ เรามาดูคำแรกกันก่อน What นะฮะ What ถามว่าอะไรใช่ไหมฮะ What is your name? คุณชื่ออะไร What color is it? สีอะไร อันนี้คือสีอะไร มันคือสีอะไร What time is it? อันนี้เราแปลตรงตัวได้ไหมคะ What time is it? เวลาอะไรได้ไหมคะ ไม่ได้ เราแปลว่าเวลาทำไมลูก เวลาเท่าไหร่นะฮะ เวลาเท่าไหร่ กี่โมง อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ What time is it? ตัวที่สองที่เราจะสามารถใช้ในการแต่งประโยคได้ เพื่อถามสถานที่เราใช้คำว่า where Where ก็คือที่ไหน ที่ไหนนะครับคำตอบที่ได้จะตอบเป็นอะไรลูกคำตอบเป็นสถานที่ถูกต้องเป็นสถานที่ เพราะว่ามาถามว่าที่ไหนคำตอบจะต้องเป็นสถานที่นะคะคำตอบต้องเป็นสถานที่ Where is your house? Where is your house? บ้านของเธออยู่ที่ไหนหรอ Where do you go? Where do you go? คุณจะไปไหนหรอ Where does your father work? Where does your father work? พ่อของเธอทำงานอยู่ที่ไหน คำตอบก็ต้องเป็นสถานที่ใช่ไหมครับ You can say, "My father works at the hospital because he is the dentist doctor" อะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวที่สองใช้คำว่า when ลูก when แปลว่าเมื่อไหร่ อันนี้คำตอบคืออะไร คำตอบต้องเป็นอะไรลูก เป็นเวลา เป็นวันเวลา วันเวลา ดูอันแรกนะครับ When is your birthday? วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่หรอ นะฮะ When do you come to see me? คุณจะมาหาฉันเมื่อไหร่ ตอบเป็นเวลา ตอบเป็นวันนะครับ When will it rain? When will it rain? ฝนจะตกเมื่อไหร่นะฮะ นะฮะ predict ไป ทำนายไป ถามว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมเมื่อไหร่ Next why Why แปลว่าทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องเป็นคำตอบที่ได้จะต้องเป็นอะไรลูกเป็นเหตุผล ใช่ไหมเพราะถามว่าทำไม คำตอบที่ได้จะต้องเป็นเหตุผล เช่น Why do you want to see me? ทำไมเธอจะต้องการที่จะพบฉันน่ะ Why do you want to see me? Why does he come late? ทำไมเขามาสาย Late ตัวนี้แปลว่าสายนะครับ มาสาย Why do you love me? ทำไมคุณจึงรักฉัน ทำไมคุณรักฉัน Why do you love me? Why do you love me? ตอบเป็นเหตุผลไปว่าทำไมถึงรัก ตอบเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมาสาย ทำไมถึงต้องการเจอฉันนะครับ คำต่อไปคำว่า who นะลูก ใช้ who ในการแต่งประโยคคำถามนะครับ คำตอบที่ได้เป็นชื่ออะไรลูก ชื่อคนนะฮะ ชื่อคน Who is your brother? Who is your brother? พี่ชายหรือน้องชายของเธอคือใครหรอ Who is he? เขาคือใคร Who is he? Who are they? Who are they? พวกเขาคือใครนะครับ ตอบไปเลยว่าเป็นใคร อาจจะเป็นชื่อคนหรือบอกเป็นใครก็ได้นะครับ They are my friends นะฮะ He is my father อย่างนี้ก็ได้ How ล่ะ How แปลว่าอย่างไรนะครับ อันนี้ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว wh นะครับ จะขึ้นต้นด้วยตัว h นะครับ How แปลว่าอย่างไร คำตอบที่ได้ต้องเป็นวิธีการนะฮะ อย่างเช่นข้อ 1 เนี่ย How do you come to school? คุณมาโรงเรียนยังไงหรอ How do you come to school? ตอบไปเลยค่ะ ตอบเป็นวิธีการ I go to school by bus or by car ใช่ไหมเออ But someone walks to school นะ walk to school. How does the salt taste? How does the salt taste? นะฮะ เกลือมีรสชาติอย่างไร How does the salt taste? นะฮะ It tastes salty. It tastes salty เป็นต้น How can I go to the town? How can I go to the town? ฉันจะไปในเมือง town แปลว่าในเมืองใช่ไหมลูก town ในเมืองนะฮะ ในเมือง ฉันจะไปในเมืองได้อย่างไร You can go to the town by minibus or by car or by motorcycle, whatever นะฮะ บอกวิธีการว่าไปได้อย่างไรนะครับ ต่อไปคือ how old? How old ถามอายุนะฮะ How old แปลว่าอะไรลูก เก่าแก่ได้ไหม เก่าแก่เนี้ย เออ <coughs> แปลว่าปีก็ได้นะครับ How old are you? How old is คุณอายุเท่าไหร่ How old is that car? รถยนต์คันนั้นน่ะอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ How old is your mother? แม่ของเธออายุเท่าไหร่ How old อันนี้ง่ายๆเนาะเราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ ต่อไป how much? How much ใช้ 2 กรณีลูก How much ใช้ 2 กรณี กรณีที่ 1 ถามราคานะครับ ถามราคา กรณีที่ 2 ถามจำนวน ของสิ่งที่นับไม่ได้นะ นับไม่ได้นะครับ How much ถามจำนวนของสิ่งที่นับไม่ได้ ถามราคาก็ได้ ตัวอย่างแรกเลย How much does it cost? How much does it cost? สิ it ตัวนี้น่าจะเป็นสินค้าที่เราถาม ใช่ไหมที่มี 1 ชิ้นนะอะไรก็ได้ อาจจะเป็นเชิ้ตอาจเปลี่ยนจาก it เป็น t-shirt ก็ได้ ราคาเท่าไหร่ cost ราคานะครับ ที่มีราคานะ How much sugar do you need เห็นไหม sugar เป็นนามนับไม่ได้ water เป็นนามนับไม่ได้ เธอต้องการน้ำเท่าไหร่หรอ เธอต้องการน้ำตาลเท่าไหร่หรอ ใช่ไหมครับ ถามจำนวน โอเคนะ ตัวสุดท้าย how many How many ถามจำนวน ทีนี้หลัง many ต้องตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ลูก นับได้พหูพจน์นะ people days ไหมเติม s รู้ได้ไงนับได้เติม s เนี่ย car นี่ เติม s นะฮะ นามนับได้พหูพจน์ How many people are there? มีคนจำนวนเท่าไหร่หรอ How many days in a week? มีจำนวนวันเท่าไหร่ในหนึ่งสัปดาห์ How many cars do you have? มีจำนวนรถเท่าไหร่ คุณมีจำนวนรถเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะหาได้ในการถามลักษณะนี้ต้องตอบเป็นอะไรลูก ตอบเป็นจำนวน เช่น มี 5 คนไหม มี 7 วันใน 1 สัปดาห์ หรือมีรถยนต์แค่ 3 คัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องตอบเป็นจำนวนตัวเลขนะคำตอบเป็นจำนวนตัวเลขนะ เป็นจำนวนตัวเลข เพราะเขาถามจำนวนไงลูก เราก็ต้องตอบเป็นตัวเลขไป โอเคนะ นะครับเรามาทบทวนเราสามารถใช้ WH question ในการแต่งประโยคคำถามนะครับ WH question เนาะ มีอะไรบ้างท่องง่ายๆเลยครับ What where when นี่ when what where when why นะฮะ what where when why มีตัว WH who ใครนะ what where when why who อ่ะมี how บ้าง how อย่างไร how old อายุเท่าไหร่ how อะไรอีก how many how much ก่อน จำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ how many จำนวนเท่าไหร่ ใช้กับสิ่งของที่นับได้ เหล่านี้คือ WH questions นะฮะ อาจารย์ครูมีใบงานให้นักเรียนไปทำนะคะ เพราะฉะนั้นทบทวนใบงานนะครับ เดี๋ยววันศุกร์ที่เราเรียนการครูมาสอนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเจอกันวันศุกร์ครับ โชคดีครับ